พนักงานบริการให้น้องเขาเพิ่มอันนึงแต่เขาปฏิเสธเพราะว่าถ้าเขาอยากได้เขาอยากจะได้เป็นกายภาพบำบัดน่าจะ effective มากกว่าครับอาจารย์
เดิมอยู่แต่ก็คุ้มค่าคุ้มค่า เดิมเป็นห้อง ก็คือว่า หมอส่งมาก็ได้หรือเรามาที่นี่เลยก็ได้
ใช่ค่ะก็สามารถ walk in มาได้เลยแม้กระทั่งเรื่องของไม่ใช่เรื่องของการรับบริการอย่างเดียวเรื่องของกายอุปกรณ์ก็
อืม
walk in มารับที่นี่ได้เลยเพราะว่าเรามีศูนย์กายอุปกรณ์ที่ที่กลางคืนแล้วก็กายอุปกรณ์ที่
อ๋อ
ให้เลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ปีนี้เขาโฟกัสเรื่องการบาดเจ็บของการทำงานบุคลากรนะครับบุคลากรที่มีภาวะประเมินแล้วมีอาการปวดเมื่อยก็จะมารับบริการที่นี่ครับอาจารย์ครับ
อืม อืมครับครับเยี่ยมเลย
แล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้ครับถ้าเกิดทำห้องให้เนี่ยคุณต้องมีรายได้เพิ่ม2 เท่าอย่างน้อยครับ
อ๋อมีคอมมิตเมนต์
ซึ่งมอนิเตอร์แต่ละเดือนแล้วได้ครับ
เลย
ก็ได้ค่ะ
เออเก่งมากสุดยอดอืม
ใช่ครับ ซึ่งปีนี้ปีหนึ่งเราตั้งเป้าหมายว่าปีหนึ่งเราจะเพิ่มปีละล้านนะครับ
โอ้
จากเดิมนะครับ
เก่งมากๆสุดยอดเลย
ซึ่งคาดว่า
น่าเข้าอ่ะนะ
ครับ
และกายภาพมันเป็นอะไรที่ ก็เรียกอะไรที่เข้าถึงยากเหมือนกันนะ ในบางแห่งเนี่ยนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราทำอย่างนี้มันเข้าถึงง่ายคนก็อยาก แล้วคนสูงอายุก็ต้องเกือบ 30% แล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหนจะคนที่ทำงานกลุ่มวัยแรงงานที่ ปวดเมื่อยมากนะออฟฟิศซินโดรมบ้างออกกำลังกายปวดเมื่อย นะเกษตรกรอะไรทั้งหลายเยอะแยะหมดเลยที่มันต้องอาศัยกายภาพมาก่อนนะ ก็อืม
ที่อื่นเลยค่ะแต่สิ่งที่เราแตกต่างก็คือเราจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูซะมากกว่า
อืม อืม อืม
หวังว่าทางหรือว่าการทำกายภาพบำบัดคือเราถ้าเราไม่เน้นเรื่องเครื่องมือมากแต่ให้ คนไข้เข้าใจเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคและการ
อืม อืม อืม
บำบัดอาการเบื้องต้นอันนั้นคือหัวใจสำคัญ
ใช่ ก็มีเหมือนกันทั่วไป
ใช่ค่ะถ้าจะเพิ่มก็จะเพิ่ม
แล้วดึงคอดึงหลังดึงอะไรตรงนี้ไหม
มีค่ะมี
มีไหมมีอยู่แล้ว
อ่า
ดึงคอดึงหลังอะไรเงี้ย
เยอะค่ะวันนี้ก็ประมาณ
รับมา refer มาดึงคอดึงหลังเนี่ย
รับค่ะ
อ๋อ
คนไข้ส่วนของโรคกระดูกทับเส้นก็จะมีพอสมควรเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรเป็นส่วนมากนะคะ
อืม ใช่ก็ ครับ
ก็จะ
ต้องเด็กก่อน
อันดับหนึ่งของเราเลยคือเป็นเรื่องของ low back pain เลยค่ะ
อืม เพิ่งมาเหรอครับเนี่ย
มาวันนี้
แล้วมานี่คือ ส่งตัวมาหรือเรามาเองครับ
หมอส่งมา
หมอจากที่ไหน หมอที่นี่หรือหมอโรงพยาบาลตดิ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ
ที่นี่ส่งมาอ๋อ
ใช่โรงพยาบาล
ให้มาบำบัดตรงนี้อ๋อแล้วนี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ใช่ไหมมาครั้ง
วันนี้วันที่5
มาเอาครั้งที่ห้าแล้วอ๋อ ดีขึ้น
ครับตอนนี้หน่อย
โอเคโอเคต้องใช้เวลานะ โอเคครับ อืม ไปทำอะไรมาให้ปวดนะ
เข้าสวนแล้วครับ
ต้องปวด
ไปยกของหนักแล้วเสียวหลัง
เออใช่ใช่
พอเสียวหลังหลังหายปั๊บขึ้นเส้นเลยเส้น
เส้นเลย